ขี้ตั๊กแตนนี่มันเป็นรายได้อีหลีบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับ
ขี้ตั๊กแตนนี่หลายคนบ่เคยเห็นเด้ครับ
ขี้ตั๊กแตนมันออกมาจากตั๊กแตนที่มันขี้เนาะ
เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้ครับ อันนี้เป็นกรง ตั๊กแตนสาว
มันจะบ่บินออกติ
นี่นะครับ อันนี้คือขี้ตั๊กแตนนี่ครับ
ขี้ตั๊กแตนเนาะโอ้ยพี่น้อง
ครับผมนี่คือขี้ตั๊กแตนนะครับ
ขี้
เหม็นบ่ครับ เหม็นบ่
หอมครับ หอม หอมเงินหอมทองเนาะ เพิ่นว่า
บ่เหม็นขี้ดิ
บ่ครับ เพิ่นว่ามันขายได้เนาะ ผมก็หอมซุอย่างตัวพี่น้อง ที่นี่ครับ ผมอยากรู้เลยว่าขี้ตั๊กแตนนี่ เวลาอันนี้แล้ว เฮาเอาขี้ไปไว้ไส มันขายได้จั่งใดอีหลีครับ
ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ
ไปครับ ไปเบิ่ง สุดยอดอีหลีครับ มื้อนี้อยู่กับเพิ่นเบิดมื้อครับ ถามทุกอย่างที่อยากถามทุกซอกทุกมุมนะครับ ของช่องสันติ Official ครับพี่น้อง แล้วก็วันนี้เรามีเพื่อนยูทูบเบอร์นะครับ มือใหม่นะครับ บ่าวเก่งนาดำ Channel นะครับ เพิ่นเฮ็ดรายการดีๆนะครับ สีสันให้พี่ให้น้องได้รับชม
ครับ
ความสนุกสนานคอนเทนต์ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องชัยชาติ Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นตั้งใจถ่ายยูทูบคักนะครับ
อันนี้เด้อครับ พี่น้อง
โอ้ นี่คืออาณาจักร ต้องใช้คำว่าอาณาจักรขี้ตั๊กแตนพี่น้อง อุ้ย พ่อแม่ สวัสดีครับ ผมสันติ Official ด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะมาตามคำเรียกร้องนะครับ ของพี่น้อง FC ที่เพิ่นทักเข้ามาช่องสันติ Official เพิ่นอยากฮู้ว่าขี้ตั๊กแตนนี่ขายได้อีหลีบ่ ขี้ตั๊กแตนนี่เป็นรายได้อีหลีบ่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ มาพร้อมกันสองสามช่องครับ ชัยชาติ Channel บ่าวเก่งนาดำ Channel นะครับ ครับ มื้อนี้เรามารุมเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนใหญ่หนึ่งเดียวในอำเภอท่าตูมนะครับที่เป็นฟาร์มใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สรินทร์ สรินทร์นะครับ สามจังหวัดชายแดนอีสานใต้ก็คือมีสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ
สะเรนเหลาครับ สะเรนเหลา
สรินทร์ สรินทร์นี่เด้ นี่เขมรเพิ่นเว้าได้คือเด้นะครับ
ผมคนไทยตัว
ครับ ถ้าเราจะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุคน ภาษาเขมรสรินทร์เขาว่าจังใดครับ
จุงกะ
อันนั้นภาษาพุ่นตัว ภาษาเขมรเขาว่าจังใดครับ
จุงกะ สวัสดี
จุงกะ พ่อแม่พี่น้องบองประโอนจุบๆ คะเนีย โอ้
จุงกะ สวัสดี บองประโอน
เจจัวสะเดยสะเดยโต โอเค มั่วซั่วเด้อพี่น้องเด้อ ระเบิดระเบียเด้อ ที่นี่ครับ ผมอยากเห็นขี้แน่ มื้อนี้ผมสิมาถาม ขี้ตั๊กแตนนี่มันเป็นรายได้อีหลีบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับ
ขี้ตั๊กแตนนี่หลายคนบ่เคยเห็นเด้ครับ
ขี้ตั๊กแตนมันออกมาจากตั๊กแตนที่มันขี้เนาะ
เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้ครับ อันนี้เป็นกรง กรงตั๊กแตนสาว
มันจะบ่บินออกติ
นี่นะครับ อันนี้คือขี้ตั๊กแตนเด้ครับ
ขี้ตั๊กแตนเนาะโอ้ย
ครับผมนี่คือขี้ตั๊กแตนนะครับ
พี่น้อง ขี้
เหม็นบ่ครับ เหม็นบ่
หอมครับ หอม หอมเงินหอมทองเนาะ เพิ่นว่า
บ่เหม็นขี้ดิ
บ่ครับ เพิ่นว่ามันขายได้เนาะ ผมก็หอมซุอย่างตัวพี่น้อง ที่นี่ครับผมอยากรู้เลยว่าขี้ตั๊กแตนนี่เวลาอันนี้แล้วเราเอาขี้ไปไว้ไสมันขายได้จังไดอีหลีครับ
ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ
ไปครับไปเบิ่งสุดยอดอีหลีครับมื้อนี้อยู่กับเพิ่นเบิดมื้อครับถามทุกอย่างที่อยากถามทุกซอกทุกมุมนะครับของช่องสันติ Official ครับพี่น้องแล้วก็วันนี้เรามีเพื่อน YouTube ยูทูบเบอร์นะครับมือใหม่นะครับบ่าวเก่งนาดำ Channel นะครับเพิ่นเฮ็ดรายการดีๆนะครับสีสันให้พี่ให้น้องได้รับชมความสนุกสนานคอนเทนต์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องชัยชาติ
ครับ
Channel เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตั้งใจถ่าย
ครับ
YouTube ครับนะครับ
อันนี้เด้อครับพี่น้อง
โอ้นี่คืออาณาจักรต้องใส่คำว่าอาณาจักรขี้ตั๊กแตนพี่น้องอุ้ยพ่อยเมีย
อันนี้เป็นขี้ตั๊กแตนที่ผม
หอมบ่หอมบ่พี่น้องนี่เบิ่งเด้อ
นำมาตากเพื่อลดความชื้นเด้ครับ
ลดความชื้นบ่
ครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวผมหอมมันก่อน
เฮาสิเอาไปบรรจุถุงครับผมเฮาสิไปบรรจุถุง
หอมอีหลีตัวนี้มันเป็นหญ้าเนาะคือหอมแท้ อ่ะผู้ใหญ่ชัยชาติหอมเบิ่งผู้ใหญ่หอมอีหลีครับอ่ะหอมอีหลี
นะครับ
อืม
มันเป็นหญ้า
คั
หอมหญ้ามันหอม
นละ
มันคล้ายๆสมุนไพรด้วยซ้ำเนี่ย
ครับผม
ครับ
เราไปต้มกินได้ไหม
ต้มเนาะ
ไปต้มเลยบ่
<laughs> คันหลายคนบ่
ไอเอาต้มเป็นชาได้บ่เนี่ย
คันหลายคนบ่ฮู้จักบ่เคยเห็นนี่สิคิดว่าเป็นเม็ดหญ้าที่เขาไปขายตามตลาดเด้ครับเป็นเม็ดหญ้าลูซี่ไหมครับคล้ายๆกันเลย
ครับ
เนาะ
นะครับผม
เหมือนกันเลยเนี่ย
นะบางทีเราไปซื้อเม็ดหญ้าเราบ่ฮู้ระวังเขาหลอกเด้อครับพี่น้อง
ขี้ตั๊กแตนไปขาย
นะ <laughs> ขี้ตั๊กแตนเด้อครับ
ครับ
อันนี้ขี้ตั๊ก
ที่นี่ผมอยากหูหลายหลายว่าหลังจากที่เราเอาตั๊กแตนออกมาจากกรงแล้วเรามาตากแดดตากแดดตากดนปานใดครับ
ครับ ก็สองแดดครับผม
สองแดดเนาะ
ครับผม
แล้วก็เสร็จปุ๊บเราขี้ตั๊กแตนนี่มันมีก่อนที่เราจะพูดถึงรายได้เนี่ย
ครับ
เฮาไปเฮ็ดจังไดเนี่ยครับ
ขี้ตั๊กแตนนะครับหนึ่งเอาไปหลักๆเลยนะครับหนึ่งคือเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยเอาไปปลูกผักปลูกหยังได้เลยเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับเป็นปุ๋ยธรรมชาติจากพืชสดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญแห้งสำหรับคนพี่น้องนะครับที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับอยากให้เฮ็ดคู่กันไปเลยคือการเลี้ยงปลาดุกครับเพราะว่าเป็นอาหารครับผมเป็นอาหารปลาดุกครับผมอาหารชั้นดีเลยครับ
ครับ ครับ ปลาดุกเลยเขามักกิน ชั้นดีเลยพอเขาทำเป็นมูลปุ๋ยเรียบร้อย
ครับผม
สุดยอดพี่น้องเป็นทั้งอาหารสัตว์อาหารต่างๆได้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออยากถามในว่าคันถ้าเฮาขายนี่
อันนี้ เป็นอาหารปลาได้ครับ ครับ
โลจักบาท
ปกติเนาะครับผมจะขายอยู่กิโลละ2 ถึง 5 บาทครับแล้วแต่ความชื้นครับผม
2 ถึง 5บาทแต่ว่าโลนึงเป็นตาหลายครับเพราะว่ามันเบาไหม
หลายครับหลาย
ครับแต่ว่าช่วงนี้ได้ขายไหมครับ
ขายครับผมมี
ขายแล้วก็
ขายในช่องทาง TikTok ครับผม
TikTok อีก TikTok Shop
ครับผม TikTok Shop สุริยาช็อปครั้บสุริยาช็อป
โอ สุริยาช็อปพี่น้องเอ้ยเอาสุยางเนาะ
ครับผม ครับ
มีเวลากอดลูกกอดเมียแน่บ่ครับเนี่ย
กะพอมีแน่อยู่ครับ
พอมีอยู่เนาะนะครับสุดยอดอีหลีพอเหลือเวลาอยู่
พอเหลือเวลาอยู่ครับ <laughs>
พี่น้องครับเห็นบ่ครับขี้ตั๊กแตนเป็นรายได้เป็นอาหารอีกเนาะสุดยอดอีหลีครับโอ้สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณอีกนะครับเพราะว่าถามได้สุยางตอบได้สุยางอีหลีครับที่นี่ผู้ใดอยากติดต่อสอบถามเฮาครับบอกเบอร์โทรเพิ่นอีกนะครับ
ครับ 090-895-1912 ครับ
090-895-1912 เพจ
เพจเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ
ช่อง YouTube ครับ
สุริยาชาแนลครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ